สวัสดีค่ะ พลังงานชาวธาตุลมคนโสดทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ก็มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ ขอนกดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของธาตุลมนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะไพ่แปดดาบนะคะ คิงเหรียญ คนโสดเป็นอย่างไร พลังงานคนโสด อืม ขอดูซิไพ่แปดดาบคืออะไรคะ เดี๋ยวนะ โอเค คนโสดนกมองว่าตัวคุณเองยังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะยังไม่ได้ปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการนั้นๆได้เนาะ ต่อให้มีใครเข้ามาในช่วงนี้นกมองว่าคุณ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณยังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง หรือความกลัวก็ได้นะ หรือคุณยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักก็ได้นะ ไพ่ห้าคทาขึ้นมาเนี่ย นกมองว่ามีคนมาสนใจคุณนะ คุณเองนะคะ มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ แล้วก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงาน การเงินนะคะ ความสุขในชีวิตของตัวเองก็ได้เนี่ย พลังงานไพ่ของคุณเนี่ยเก็บตัวนะคะ หรือว่ายังแบบไม่พร้อมที่จะเปิดใจหรือออกไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้นะ แต่นกมองว่าคุณน่ะยัง ยังนิ่งนะ นิ่งคิดทบทวนหรือว่ายึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ขอดูค่ะความรักของคุณเป็นอย่างไรอีกค่ะ ไพ่ Tower นะเนี่ยนกมองว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะยังไพ่ Tower น่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ธาตุลมนะ คนที่แบบมีปัญหากันนะคะ คนที่แบบว่าเคยอยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วตัวคุณเองเนี่ย ก็ยังรักยังคิดถึงเขาไหมนะคะ นกมองว่าตัวคุณเนี่ยมีตัวเลือกนะเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยตัวเลือกแบบเต็มเลยอะแต่ว่าคุณไม่ได้สนใจใครอะนะ คุณไม่ได้สนใจใคร คุณไม่ได้อยากที่จะไปต่อกับใครอะไรอย่างเงี้ย คุณยังยังติดอยู่ในพลังงานของความเจ็บปวด ความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะ Nine of Swords เก้าถ้วย มีเสน่ห์จริงๆแหละนะ มีคนเข้ามาอยากจะพิชิตใจคุณนะคะ ชนะใจคุณในช่วงนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าตัวของธาตุลมเองเนี่ยนะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยกับสิบดาบเนี่ย คุณยังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์เก่าๆอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณยังมีบาดแผลนะคะ กับความรักครั้งเก่า แล้วทำให้คุณเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ คน คนโสดนะ คือหนึ่งคือยังยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ คุณยัง คุณยังแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร บางคนก็แบบกรณีที่สองก็คือ ก็โสดไปก่อนนะคะ บาดแผลครั้งเก่าเนี่ยก็ยังแบบทำให้คุณไม่พร้อมนะคะ ที่จะเปิดใจก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็มองว่าคุณยังแฮปปี้นะคะ กับความโสดของคุณยังเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ แม้ว่าจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ หยิบยื่นเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็มองว่าอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกใจก็ได้อะ ยังไม่ชอบ ยังไม่ใช่ ยังไม่ ไม่ทำให้เรารู้สึกอินที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนั้น อะไรประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอดูซิแล้วเป็นยังไงอีกคะ คนโสดมีพลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมานะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เนี่ยคนเก่าๆนี่ ก็มีเกณฑ์นะที่แบบเขาอาจจะแบบติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เออ คนเก่าๆนะคะ เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้คนเก่าหรือชาวต่างชาตินะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจก็ได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษา ทำงานเป็นแพทย์ เป็นหมอนะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้เช่นกันเนาะ ก็มีโอกาสมากๆเลยอะที่คนเก่าอะอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณเห็นไหม เขาจะแบบติดต่อมาหรืออยากที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับคุณอะเนี่ย การติดต่อสื่อสารจะพุ่งมาหาคุณนะคะ คือช่วงเวลาที่คน คนเก่ากลับมาก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็มีความสุขกับชีวิตนะ มีความสุขกับสังคมกับความสุขของตัวเองแล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็นะ บางคนก็รู้สึกว่าคนเก่ากลับมายื้อนะคะ คุณก็อาจจะอึดอัดใจก็ได้นะบางคน เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็อาจจะไม่ได้ดีนะคะสำหรับชาวธาตุลม แล้วเวลาเขากลับมาเนี่ย คุณก็อาจจะลำบากใจได้ด้วยเช่นกันค่ะ การติดต่อสื่อสารโดดเด่นขึ้นมานะคะเนี่ย อืม จริงๆนะ เป็นไปได้นะ ตั้งแต่เอ่อไพ่แปดดาบขึ้นมาเนาะ คนเก่าเนี่ยจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ หรือบางคนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ซึ่งนกมองว่าตัวชาวธาตุลมเนี่ยไม่ค่อยพร้อมนะคะ คุยได้นะ แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะ เปิดใจขนาดนั้นนะ คุณยังลังเลนะ ลังเลในที่นี้อาจจะเป็นเพราะนะคะ หนึ่ง มีทั้งคนเก่าคนใหม่กลับเข้ามาในเวลาเดียวกันยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจที่จะเลือกใครนะ อ่า ก็คือคุยๆไปก่อนนะคะ ยังเป็นในลักษณะของความไม่ชัดเจนนะ สอง ก็คือยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเลยนะคะ ยังมีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะ ยัง ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่อะ เออ อารมณ์แบบนั้นนะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับดวงความรักของธาตุลมคนโสดไม่มีอะไรมาก อืม แล้วจะเป็นยังไงอะ ขอสามใบไพ่สรุป Strength กับ สี่เหรียญแล้วก็แปดถ้วยอย่างที่บอกแหละนะ คุณไม่พร้อมจริงๆอะในการที่จะสานความสัมพันธ์กับใครคนเก่ากลับเข้ามาถามว่ายังรักยังผูกพันไหม ก็มีนะ แต่คุณก็ใจแข็งนะ คุณนิ่งนะ คุณเลือกที่จะไม่ไปต่อ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เรารู้อยู่แล้วอะว่ากลับไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หรือบางท่านบางคนคืออย่างที่บอกว่า เขามาในวันที่สายเกินไปก็ได้นะ ไพ่แปดถ้วยเนี่ยนะ เขาอาจจะมาช้าไป คุณ คุณอยู่กับตัวเองได้แล้ว คุณมีความสุขกับชีวิตได้แล้วด้วยนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงความรักของธาตุลมคนโสดนะ คุณก็อยู่สวยหล่อนะคะ มีเสน่ห์ไปนะ ถ้าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดรับใครจริงๆอ่ะ เราอยู่คนเดียวก็ดีที่สุดค่ะนะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่เราสามารถที่จะให้ความสุขกับตัวเองได้เต็มที่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณพร้อมนะคะ ก็แน่นอนนะ คุณฮอตอยู่แล้วในช่วงนี้มีคนอยากจะเข้ามานะคะ สานความสัมพันธ์กับคุณ มากมายนะคะ อยู่ที่คุณเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจนะ ปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ เป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรักค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้นกไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ